จะบัวไม่ไหวไม่ง่วงนอนเนี่ย
จ้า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  แต่ถ่ายคลิปให้พ่อแม่ดู เล่นอะไรคะ อันนี้แปะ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  เอ้า เอ้า ไอรินมองกล้อง สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะสวยๆสวัสดีค่ะ
อ้าวทำไมประตูดังกึกไม่ได้ปิดแล้วนะ อ้าวมันขาดหมดแล้วเนาะ โอ้ย
เอ้า คุณนายคะ
หนึ่งสองสาม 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 เขาไม่ได้ให้กินนะคะเขาไปเล่น
กินกันเยอะเลยเหรอคะส้มเมื่อกี้เนี่ย โอ้ไอรินเก่งมายกมือเดียวเลยเหรอคะ จิ้งหนองจิ้งหนองใครจะเล่นเปียโน
เล่นไปก่อนนะง่วงนอน
จุกนมหล่อก็มีอยู่ไหน
โอ้ยังไม่ได้ล้าง
Jingle bell Jingle bell ใส่เสื้อคริสต์มาสเหรอคะเนี่ยสีแดงเนี่ย
ดูไอ้บาน เริ่มโมโหแล้ว เอาลูกอ่ะ
นี่ไงของวาชอบนี่ไง นี่นี่นี่ อ๋ออยากเล่นกับน้อง เล่นด้วยกันนะคะเล่นกับดินเนี่ยดินให้วาเล่นด้วยลูก นะ กลางวันไม่ค่อยนอนพอลงไปห้องตอนเย็นน่ะนอนแป๊บเดียวก็นอน สงสัย <laughs> สงสัยงอม นี่ของวาอ้าว นี่ของวา อ้าวเล่นนี่ แบ่งกันเล่นนะคะ เอา มาใส่หัวตัวเองเหรอถือสิลูกถือมีที่จับอยู่เนี่ย เนี่ยที่จับเนี่ย ไอรินจะไปเล่นเปียโนนี่จับ จับนี่ค่ะ
โอ้ย ตีลังกาเล่นอีกแล้ว กาดอยนะตีลังกาเล่นอีกแล้ว
เอา นอนแล้ว นอนแล้วก็ยังจะเล่นอีก เอาลุกขึ้นมาลูกขึ้นมา
สงสัยจะอยากนมดีกว่า <laughs> บ่ลูกหนูอยากนมบ่ อยากนมเหรอคะ อยากนมเหรอคะ
มีว่านมน่ะเอามาป้อนไหม
ไอเรือผมยาวจะสวยไหมเนาะ ไอมาผมยาว
บอกแม่เงินไปชงนมให้หน่อยสิ
ไอมา มีอยู่
บอกเอานมในนั้นมา โอ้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 
ไอมาผมยาวจะสวยไหมคะ
สวัสดีค่ะก่อน ไอ้ตาให้เล่นสวัสดีค่ะก่อน
ไอมาผมยาวจะสวยไหมคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ไอมาผมยาวจะสวยไหมคะ
สวัสดีค่ะลินค่ะเนี่ย
อาตา
ค่ะ
สวัสดีค่ะเร็วหน่อยกล้องตะพน สวัสดีค่ะแล้ว ไอ้ว่าผมยาวจะสวยไหมคะเนี่ย ว่าผมยาวจะสวยไหมคะ
ชอบเลยลูกนี่ อันหนึ่งสองสามแชะ เอาเอาเอาว้าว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 
อย่า ดึง
ไอ้ลินดีกว่าไอ้ลิน
ดึงดึง อ่ะดึงดึงดึง
ไอ้ลินกระต่ายดีกว่าเนาะ
อ่ะตึงเต้นอ่ะตึงตึงอ่ะเต้นอ่ะยืนตั้งไข่ล้มเลย
เนาะ เอาตั้งไข่ล้มจะต้มไข่กิน
ตั้งไข่ล้มจะต้มไข่กินเลย
ตั้งไข่ล้มจะต้มไข่กินเอา
หนึ่งสองสามอ่ะเต้น
ใครจะยืนได้ก่อนไอริน ไอริน เอาทางนี้จะให้อุ้มอีกแล้ว
หนูเพิ่งคาน หนูเพิ่งคาน ตั้งไข่ล้มจะต้มไข่กินเลยเลย
เอาให้ดูเอา ใกล้ๆเอา
น่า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  เออเอานมลูกมาเร็ว
มามาเอานมมา
ๆอยากกินนมละ
จ้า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 
หมดแรงแล้วเล่นไปหลายยกแล้ว
เดี๋ยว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 
ไหนดูดิเสื้อมันจะมาเยอะยาวจัง
เรียน
อุ๊บ
เรียน
อันนี้ของวา
เรียน
ของใครเนี่ย
ว่า
เอามามามา นี่ของลินมามานอนกินนมก่อนมา
อ้าวแล้วมันก็แดงเหมือนกัน
ออกฝาต่างกัน
ขวดนมไม่ชอบก็ไม่กินเด้อ ขวดนมอ้วนไม่ชอบ
อ่ะเน้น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  โอ้ย เอาแข่งกันทีนี้ กินนมแข่งกันนะคะ เดี๋ยวค่อยเล่นใหม่นะคะ
โอ้เด็กกินนมแล้วเด็กกินนม อุ้ย
กินนมเสร็จจะนอนป่ะเนี่ย
บนนอนดอกยัง
เพิ่งตื่นเนาะกินหน่อยนะลูกนะ
กินให้อิ่มก่อนแล้วค่อยไปเล่น พักยกกัน
ไอวา ไอลิน
ยายไปนอนก่อนนะ จับเอาเองนะคะ โทษ
อารมณ์ดี เจอกันคลิปหน้านะคะพ่อพ่อแม่แม่
อย่ากด สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ไอรินไอวากินนมนอนก่อนนะคะ
ใบหัวยายๆก่อนอันนี้
ไอวาไอรินกินนมนอนก่อนนะคะ
หวยออกอะไรเนี่ยบอกสิเนี่ย วาย
เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
นั่นนั่นนั่น